สวัสดีครับนะครับสุขภาพวันละตอนตอนที่ 91 นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับเรื่องเกี่ยวกับ เบื้องหลังนะครับของโรงงานผลิตผักนาโนนะครับไร่สายชล 101 นั่นเองนะครับช่วง เมื่อวานนี้นะครับทาง รายการนะครับ รายการUppercut นะครับก็ส่งคลิปขึ้นไปที่ YouTube นะครับแล้วก็ส่งมาให้เราดูนะครับว่า ในช่วงเดือนก่อนที่ผมเคยลงหน้าเพจเนาะว่ามีทีมสารคดีนะครับรายการเกี่ยวกับธุรกิจนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จของประเทศไทยในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆเลยที่ผมเข้าไปดูโอ้โหมันเยอะมากเลยมีตั้งแต่เลี้ยงผำทำเครื่องดื่มทำน้ำหอมอะไรเยอะแยะนะครับซึ่ง episode ที่ 12 ของ Uppercut นะฮะ Uppercut นะครับก็มาถ่ายทำโรงงานไร่สายชลของเรานี่เองนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับอะไรนะ ครับ อ๋อก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับของ สื่อมวลชนเพราะว่า หลายคนที่ไปดูใน YouTube นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มาถ่ายทำก็บอกว่าโอ้โหโรงงานผลิตผงผักระดับนี้มีในเมืองไทยด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่เลยก็ ต้องบอกว่าก็ดีใจนะครับแล้วก็ถ่ายทำประมาณ1เดือนก็ตัดต่องานงูนงี้ไปนะครับในส่วนที่เราเปิดเผยได้ทั้งหมดเลยเพื่อความน่าเชื่อถือของโรงงานก็เปิดให้ดูหมดเลยทั้งกระบวนการผลิตซึ่งเดี๋ยว ทางน้องแอดมินเอาเป็นวิดีโอวิ่งวนได้เลยครับเดี๋ยวพี่เพชรบรรยายไปไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเห็นว่า จริงๆโรงงานไร่สายชลนะครับเราไปพัฒนานะครับต่อยอดเกี่ยวกับเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็ไปส่งเสริมชุมชนเนี่ยในรูปที่เห็นวิดีโอนะครับเป็นแปลงออร์แกนิก แปลงหนึ่งที่สวยมากๆเลยเขาก็เข้าไปถ่ายทำคือผมอ่ะก็ไปที่แปลงพาไปดูว่ากระบวนการเนี่ยก่อนที่มาที่ไป อาจจะเป็นสินค้าของเราเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับก็มีเนี่ยมาถ่ายทำในนั้นเลยนะครับมาเยี่ยมแปลงเราก็พาไปดูว่าเนี่ยมันมีผัก แบบนี้นะครับเกษตรกรปลูกแบบนี้นะครับแล้วก็กระบวนการผลิตแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะบอกว่า ในคลิปเนี่ยนะครับก็จะให้เห็นว่าตั้งแต่กระบวนการการรับสินค้าเข้ามาเลยนะครับเราไปเลือกแปลงปลูกนะครับไปเลือกแปลงปลูกไป สานสัมพันธ์กับเกษตรกรเนาะไปอธิบายเขาฟังว่าเนี่ยเราจะทำสิ่งนี้ขึ้นมามาช่วยกันแล้วกันอะไรเงี้ยช่วงแรกๆเขาก็คิดว่าเราหลอกลวงนะเขาก็คิดว่าแบบคือเกษตรกรเนี่ยถูกหลอกบ่อยมากเลยนะ เขามาส่งเสริมปลูกจะซื้อกลับแล้วก็ไม่ซื้ออะไรเนี่ยน่าจะเคยเห็นข่าวเนาะแล้วก็ทิ้งแปลงกันไปส่วนเราไปเมื่อสัก10 ปีก่อนเอาไม่ถึงประมาณ8-9 ปีก่อน เข้าไปก็ไปพูดคุยกับเขา แล้วก็เจรจาเรื่องราคาเพราะว่าส่วนมากเวลาคนซื้อก็จะต้องดูที่ราคาก่อนว่ามันคุ้มค่าปลูกไหมนะครับแล้วก็เริ่มจากไม่กี่กิโลกรัมตอนนี้เป็นเดือนละหลายโอ้โหหลายตันนะครับหลายตันเลยแล้วก็ซื้อกันหลายหลายชุมชนหลายตำบลหลายอำเภอนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไป พอเราได้แหล่งปลูกที่ดีซื้อเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อกี้ในรูปก็จะเห็นว่ามีการคัด มี QC นะครับมาตรวจรับตรวจรับผ่านก็จะคัดกรองเสร็จก็ เข้าระบบล้างเนี่ยระบบล้างคือ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีระบบล้างเนี่ยใช้น้ำ RO ล้างเลยนะฮะใช้น้ำ RO เลยนะน้ำใสปิ้งเลยนะครับล้างแล้วก็จะมี Secret ของมันก็คือใช้ปูนเปลือกหอยใช้ได้นะคุณไปซื้อใช้ได้นะปูนเปลือกหอยเนี่ยเอาไปล้างผักสะอาดมาก แล้วก็เกลือนะครับแล้วก็น้ำส้มก็ใช้น้ำส้ม ถ้าคุณล้างที่บ้านแนะนำเป็นน้ำส้มพวกน้ำส้มแอปเปิลอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ของผมก็จะใช้เป็นน้ำส้ม สายชูธรรมชาตินะครับเพื่อไปกำจัดพวกแบคทีเรียต่างๆทั้งหมดเนี่ยจะมีสูตรในการเติมเข้าไป ล้างเสร็จปุ๊บก็เหมือนเราล้างผักกินที่บ้านเลยนะครับสะอาดปลอดภัยก็จะเข้ากระบวนการการหั่น เข้าเครื่องนะครับลดความชื้นนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีนาโนคือ เทคโนโลยีนาโนที่พูดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่นาโนแบบเป็นบอทเป็นไม่ใช่นะฮะคือคำว่านาโนเทคโนโลยีหรือการว่าทำเป็น nano powder เนี่ยมันคือมันละเอียดกว่า ปกติเนี่ยประมาณ5เท่าหรือ 500% เนี่ยนะครับเห็นรูปที่ค้างไว้เนี่ยนะครับ มันจะละเอียดแบบละเอียดมากนะครับคือเครื่องเนี้ยเครื่องจักรเนี่ย มันใช้เครื่องจักรจาก3ประเทศเนาะมาจากเยอรมนี1ตัวแล้วก็มาจาก ญี่ปุ่นตัวหนึ่งไต้หวันตัวหนึ่งนะครับเพื่อช่วยให้การทำเป็น powder เนี่ยนะครับเป็นไปได้ด้วยความละเอียดละเอียดจริงๆนะครับแล้วก็ ยังคงความสดแล้วยังคงชิ้นเนื้อของผักอยู่เห็นไหมมันจะมี ประเด็นเนี่ยมันคือมันต้องให้เหมือนผักสด2คือเราจะต้องไม่แยกอะไรออกไปคือเหมือนคือคนทานต้องได้ทานผักเป็นผักจริงๆแต่ไปทำไงให้มันป่นได้นะครับแล้วก็ บรรจุมันจะมีกระบวนการการชั่งตวงวัดระดับดิจิตอลนะครับเห็นว่ามีกระบวนการชั่ง มีคนเคยถามว่า พี่เบส มีระบบการชั่งแบบอัตโนมัติไหมตอนนี้ ถ้าเป็นตัวเล็กหมายถึงว่า single serve เนี่ยจะเป็นชั่งแบบอัตโนมัติแล้วแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ย ตัวเบ้าเนี่ยนะครับยังต้องใช้ manual เพราะว่าตัวเครื่องจักรผมติดต่อไปที่ไต้หวันมันยังทำไม่ได้คือด้วยความที่ว่ามันหนักมันเป็น nano grade มันเบาอ่ะมันเวลามัน drop เบาลงมาครับ มัน drop ไม่นิ่งคุณนึกถึงเหมือน เหมือนคุณชั่งสายไหมอ่ะนึกออกไหมมันจะแกว่งทีนี้พอแกว่งปุ๊บเนี่ยเราชั่ง100ซอง100 กรัมเป็นจำนวนเป็นหมื่นๆซองเนี่ยเราไม่อยากให้มันมีการผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ตัวของตัว QC นะครับเป็นคนอยู่ซึ่งคนเนี่ยจะชั่งซองต่อซองเลยให้มันเป๊ะนะครับ แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการการเก็บนะครับถ้าเกิดเรายังไม่ได้จำหน่าย การเก็บของเราเนี่ยนะครับจะเป็นห้องที่มีการ ตอนเย็นเนี่ยจะมีการยิงด้วย เครื่องเครื่องหนึ่งอันนั้นถ่ายไม่ได้เนาะมันเป็นเครื่องที่ยิงฆ่าเชื้อทั้งห้องนะครับเหมือนคล้ายๆเครื่องอบโอโซนเวลาเราไปที่รถอ่ะเราเคยไปล้างรถพรีเมียมไหม แล้วมันจะมีเครื่องที่มันใส่ในรถแล้วมันก็ยิงแสงอุลตราไวโอเลตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เชื้อไวรัสเชื้อโรคมันจะหายอันนี้คือกระบวนการการเก็บ แล้วก็ห้องเย็นนะครับวัดความชื้นทุกอย่างมันจะต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้ ผงผักเนี่ยมีคุณภาพสูงสุดในรูปเนี่ยดีมากแล้วหยุดนี่ก่อนก็ได้ครับ เอากลับนิดนึงก็ได้ครับ เห็นอยากให้เห็นน้ำใสๆเนี่ยนะครับอันนี้มันคือน้ำ RO คือน้ำ RO สังเกตง่ายครับมันใสแบบใสมากนะครับใสแบบใสมากแล้วก็เนี่ย จะเห็นว่าน้ำที่ใช้ล้างนะครับมันเป็นน้ำ RO ใสสะอาดมากนะล้างเนี่ยล้างจากที่เราเริ่มฉีด ไปดูหัวฉีดนิดนึงนะครับ ไอหัวฉีดตัวเนี้ย คือ ไล่จากกระบวนการรับซื้ออีกรอบก็ได้ครับ ไล่มาก็ได้ครับเนี่ยนะครับ พอเข้ามาก็จะต้องชั่งนะครับแล้วก็ตรวจว่าแบบสีกลิ่นนะครับสภาพเนี่ยมันตามที่เราเคยตกลงกับเกษตรกรไหมส่วนมากก็ตามนั่นแหละครับนะครับแล้วก็ล้างเนี่ยจะใช้ล้างด้วยการใช้น้ำแรงสูงดันทิ้งไปก่อนหนึ่งรอบแล้วจะมีหัวฉีดตัวเนี้ยมีทั้งหมด36หัวฉีดนะครับ คือมันจะฉีดแบบ เข้าไปละเอียดทุกซอกทุกมุมมากคือออกมาได้ปิ้งเลยฮะแล้วมันก็จะลงน้ำไปตีอยู่น้ำ RO คล้ายๆเครื่องปั่นตัวเนี้ยนะครับจะเห็นว่ามีการใช้น้ำนะครับล้างโหมันน้ำในลำธารเลยนะ <laughs> สะอาดพัดใสไว้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยมีกระบวนการตีปั่นเหมือนเครื่องซักผ้าเห็นไหมเนี่ยจะชัดเจนมากนะครับมันจะตีปั่นเหมือนเครื่องซักผ้าคือทุกอย่างเนี่ยเพื่อ ตีปั่นเสร็จปุ๊บนะครับบางคนถามว่าน้ำที่มันเป็นพวกเศษไปไหนมันจะมีระบบกรองออกไปแล้วล้างทิ้งแล้ววนกลับมาใช้นะครับคือสะอาดมากนะครับแล้วก็เนี่ยเข้าเครื่องหั่นพวกนี้ก็จะต้องมีมิติในการหั่นขนาดความบางปริมาณต่อถาดคือทุกอย่างเป็นงานศิลปะเป็นงานละเอียดอ่อนมากแล้วก็เนี่ยครับจะออกมาเป็นผงแบบนี้ นี่คือไปใครอยากไปดูตัวเต็มไปดูได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคือ based on ของการผลิตผักนาโนหรือ whole food vegetable whole food vegetable คือคุณสามารถทำ powder ได้ในระดับ เหมือนสังเคราะห์เหมือนสกัดสังเคราะห์แต่คุณไม่ต้องสกัดสังเคราะห์เพราะว่าวันนี้ปี 2025 ผมว่าทุกคนอยากจะทาน natural ที่เป็น functional food มากกว่าการไปทานสารสกัดนะครับ เอาง่ายๆครับอย่างเมื่อกี้นะใบเตยเนี่ยปัจจุบันเริ่มมีเบเกอรี่หลายร้านนะครับระดับพรีเมียมของประเทศไทยเนี่ยใช้ใบเตยผงเราเพราะใบเตยผงเราชงเป็นน้ำใบเตยสดได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อแบบใบเตยกลิ่นไม่ต้องไปซื้อใบเตยแบบสังเคราะห์มาใช้นะครับซึ่งสมัยก่อนไม่ได้สมัยก่อนถ้าเกิดคุณซื้อผงใบเตยมามันจะทำเป็นน้ำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็จะแห้งจะไหม้นะครับแล้วก็ ส่วนมากถ้าเกิดจะทำถึงจริงๆก็ต้องไปซื้อมาคั้นสดซึ่งมันก็ลำบากนะครับปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ ไปไม่เป็นไรครับไปถึงกระบวนการที่เป็นสินค้าเลยสินค้าเรามี30กว่าชนิดนะครับแต่วันนี้จะบอกว่าส่วนหนึ่งที่เราอยากจะ present ก็คือโปรตีนชีวจิตนะครับที่คุณหมอหลายคนแนะนำ โปรตีนชีวจิตเนี่ยใช้ nano powder ก็คือหมายถึงว่าใช้ถั่ว ที่เป็นความละเอียด 500% จากความละเอียดปกตินะครับแล้วก็มีผักอีก10ตัวถั่ว3ชนิด ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวที่คุณหมอท็อปบอก มันเป็นตัวเดียวที่คุณให้คุณแม่เขาทานเพราะว่าผมเคยให้พี่หมอมาดูโรงงานบอกว่าเนี่ยพี่ มันคือถั่วบดผักบด 100% ไม่มีการปรุงแต่ง มันเหมือนเราปั่นถั่วทานเหมือนเราปั่นผักทานแต่เราไม่ต้องมานั่งปั่นเราตักใส่แล้วมันอร่อยมันสมบูรณ์แบบมากมันถูกเรียกว่าโปรตีนชีวจิต คือคำว่าโปรตีนชีวจิตเนี่ยมันไม่ใช่มาจากเราตั้งคำสวยๆขึ้นมาโปรตีนชีวจิตเนี่ยมันมาจากความ purity ของมันนะครับที่มันไม่มีการปรุงไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สีไม่กลิ่นรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส ชงแล้วเหมือนการปั่นสดทานแต่ง่ายกว่าแล้วก็ได้รางวัลปี20เนาะนี่ปี25แล้วได้มา5ปีแล้วนะครับตอนนี้ดังมากแล้วก็โปรตีนชีวจิตมีขายทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นเลมอนฟาร์มวัตสันวัตสันยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเข้าวัตสันเอาขึ้นไปในแพลตฟอร์มวัตสันนะครับ นึกขึ้นได้นะครับแล้วก็ อยู่ในห้าง เยอะริมปิงมาร์เก็ตวิลเลจเยอะมากนะครับร้านสุขภาพแทบจะทุกร้านและคุณไปเลือกซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะซื้อโปรโมชั่นตามออนไลน์ก็มี Shopee Lazada TikTok Facebook ถ้าซื้อ TikTok ไปซื้อเพจคุณหมอท็อปเลยพี่หมอท็อปถือขายตัวนี้ได้ ทำไมมีคนถามว่าทำไมคุณหมอถือตัวนี้ขายได้ตัวนี้ไม่ใช่อาหารเสริมนะฮะทะเบียนเป็นเครื่องดื่มชงในภาชนะปิดเหลือเชื่อไหมฮะเพราะว่าตัวมันเองอ่ะมันไม่ใช่สารสกัดไงมันเป็นผงถั่วเป็นผงผักเพราะฉะนั้นทะเบียนอ่ะทะเบียนเป็นอาหารทุกคนกินได้เด็กกินได้ใครๆก็กินได้เหมือนคุณชงนม นมมันยังเป็นอาหารเสริมเหมือนคุณชงถั่วปั่น ดีมากนะฮะตัวนี้ดีมากเลยเป็นผงเพียวอ่ะคือเป็นผงเพียวไม่เติมไม่แต่งไม่ปรุงเพราะงั้นมันคืออาหารนะฮะเพราะงั้นคุณหมอสามารถหยิบแนะนำได้เลยก็เลยเป็นประเด็นที่มีคนถามว่าทำไมคุณหมอแนะนำได้ก็เป็นอาหารนะครับไม่ใช่อาหารเสริมนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือเวกมอ อยู่นี่นะครับเวกมอก็คือผักรวมเมื่อกี้มีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดไม่ใช่ plant-based protein ล่ะ เป็นผักเลยมีไหมมีครับตัวนี้เป็นผักรวม 5 สี 20 ชนิดนะครับรวมไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกินสลัดผักเลยแต่ว่าเอามาชงเอานะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับแล้วก็โอ้โห เลมอนฟาร์มสาขาเอ็มโกเทียนี่ฝรั่งชอบมากนะคนต่างชาติชอบมากซื้อที 3-4 กระปุกเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาซื้อกลับบ้านแล้วก็บางทีเขาก็ซื้อไปใส่สมูทตี้เพราะว่ามัน pure มากแล้วมัน smart ก็แปลว่า คือการที่คุณจะกินผัก20ตัวเนี่ยปั่นไปผมว่าถ้วยปั่นมันใส่ไม่พอหรอกแล้วมันก็จะไม่ละเอียดขนาดนี้อันนี้คือเติมปึ๊บ เหมือนเติมผงชาเขียวเติมปั๊บลงไปแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็มีเนื้อผักให้กิน ดีมากนะครับประมาณนี้อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำ อยู่ไกล เวกเดย์ อยู่ไกลมากเอื้อมหน่อยเอื้อมหน่อย ตัวนี้จะหมดโปรโมชั่นแล้วนะจ๊ะนะครับซื้อ1แถม2 1กระปุก990 บาทตัวนี้ก็เป็นผักนาโนเมื่อกี้แหละนะครับแต่เอามาใส่เม็ดบางคนบอก ไม่มีเวลาพกไปชงตัวนี้เป็นเม็ด แล้วพิเศษสุดคือเสริมโปรไบโอติกจากไต้หวันโปรไบโอติกไต้หวันเนี่ยมันเป็นโปรไบโอติกที่มันเกี่ยวกับอ่อนเยาว์อายุยืนนะครับแล้วก็เป็นโปรไบโอติกตัวเดียวที่ผมรู้จักนะกันนะ มีเคลือบ5ชั้นเพื่อให้มันเชื้อมันไม่ตายก็อยู่ในเม็ดนะครับเป็นซินไบโอติกเม็ดนะครับทำจากผักนาโนบวกโปรไบโอติกและมีเบอร์รี่7ตัวนะครับตัวนี้ ขายดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้แหละเดี๋ยวจะอยู่ในวัตสันละนะครับวัตสันติดต่อเราได้รับเกียรติจากวัตสันไปจำหน่ายละนะครับก็ ไม่แน่ใจว่าจะหมดโปรเมื่อไหร่แต่วันนี้1แถม2แน่นอน990 บาทได้3กระปุกเลยนะครับ นะจ๊ะครบแล้วนะครับนี่โอ้โห3ไซส์นะครับอันนี้โปรตีนพืชผสมผักอันนี้ผักล้วนๆอันนี้ผักใส่เม็ดเสริมไบโอติกโอเคไหมนะครับแล้วก็วันนี้ที่อยากจะพูดทั้งหมดก็คือเราอยากจะให้เห็นว่าโรงงานไร่สายชลนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทยมากๆแล้วก็วันที่จำไม่ได้ขอโทษที12ถึง22หรือเปล่าเราได้รับเกียรติไปออกงาน BCG อีกแล้วนะครับที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเป็นต้นแบบอุตสาหกรรมเกษตรที่รักโลก รักลูกค้ารักทุกอย่างเลยแล้วก็ ไปใครอยาก ไปดูใครอยากไปเจอพี่เบสตัวเป็นๆนะครับพี่เบสได้เป็นวิทยากรด้วยเกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตรอินทรีย์ระดับนานาชาตินะครับงานนี้ระดับนานาชาตินะครับก็ ดีใจที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็เป็นตัวแทนของแบรนด์ผงผักนะครับที่ไปได้ไปโรดโชว์แล้วก็ไปจำหน่ายด้วยใครไปซื้อในงานเนี่ยเดี๋ยวแจกแหลกลานเลยนะแล้วก็ไป meet and greet ไปเจอพี่เกดได้ด้วยนะพี่เกด ตอนนี้ก็มีคนติดต่อเยอะเพราะว่า พี่เกดอายุ45แล้วจะ46แล้วแต่ไปไหนมาไหนเขานึกว่า30ต้นนะครับก็กินผักนี่แหละคือไม่ได้มีอะไรมากนะจริงๆอ่ะ คือผมเป็นคนพบความลับแบบ secret sauce อย่างหนึ่งก็คือ กินผักเยอะๆทีนี้กินเยอะไม่ได้ก็กินชงพอดีพวกเราต้อง test ผักตลอดแล้วก็กินเองตลอดนะครับแล้วก็อินกับสินค้าก็เพราะฉะนั้นเรากินวันหนึ่งโอ้โห 2-3 ครั้งละมั้งฮะ แล้วก็ตอนหลังๆก็ process ให้คุณหมอด้วยเนาะก็ชิมกันกินกัน แล้วมันก็เด็กขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วก็ สุดท้ายนะครับฝากไว้เหมือนเดิมใครเป็นแฟนเพจ USmile 101นะครับสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนเนี่ย เคล็ดลับเลยนะครับ ตัดน้ำตาลทานแป้งต่ำทำ IF และอย่าลืมซื้อผงผักไปทานบ่อยๆก็จะอายุยืนนะครับวันนี้สวัสดีครับ